ค่ะ ซึ่งในศีลสมาธิและปัญญานี้ จะสามารถ นำไป รวมกับอริยมรรคก็คือมรรคแปดนั่นเองนะคะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่า อริยมรรคในแต่ละข้อนั้นจะไปสัมพันธ์กับไตรสิกขาข้อใดบ้างนะคะสำหรับไตรสิกขาในข้อที่เป็นศีลก่อนนะคะ ศีลนั้น ในศีลจะแบ่ง อริยมรรคเป็นออกเป็น3อย่างที่รวมกันเป็นในศีลนะคะ ก็คือ สัมมาวาจา สัมมาวาจานี่ก็คือการพูดที่เป็นพูดในสิ่งที่ถูกต้องพูดในสิ่งที่ดี จิตกรรมของเรานะคะที่จะนำไป ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนก็จะมีที่เป็นเกี่ยวกับการพูดทั้งนั้นเลยนะคะ จะมี Speak English Together ก็คือการพูดภาษาอังกฤษด้วยกันEnglish Today ในการเหมือนว่าการพูดภาษาอังกฤษ ในวันนี้หรือพูดภาษาอังกฤษในทุกวัน แล้วก็ conversation each to other ก็คือสนทนากันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ พวกนี้ก็จะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัมมาวาจานะคะ แล้วก็อีกอันนึงสัมมากัมมันตะ สัมมากัมมันตะก็คือการงานชอบทำกระทำในสิ่งที่ชอบที่ถูกต้องนะคะ จิตกรรมก็จะ